ฝันเห็นตาลปัตรที่พระถือ หรือได้จับด้ามตาลปัตร จะได้รับชื่อเสียงไปในทางดีงาม คุณงามความดีของคุณจะเป็นที่ยกย่องของคนในสังคม หรือได้เลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานที่มั่นคงขึ้น สวัสดิการดีขึ้น เลขเสี่ยงโชคนะคะ หนึ่งเก้า แปดเก้า แปดแปดเก้า แปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งศูนย์ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมินนะคะ รบกวนช่วยเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในคลิปต่างๆของแอดมินด้วยนะ แอดมินจะได้มีแรงในการทำงานนะคะ เพื่อที่จะอัดคลิปมาให้คุณชมนะคะ ขอบคุณค่ะ